สวัสดีครับกับผมชื่อนาย Kritsana Pirom
ดิฉันนางสาวรัตนากร ฤษไกร
และกระผมนายสุรยุทธ์โปดกครับ
พวกเรามาจากโรงเรียนพิบูลสังครักษ์ประชาอุทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานเรื่องการพัฒนาผลิตภัณฑ์ขัดผิวจากเมล็ดเงาะเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ที่มาและคำถามที่นำมาสู่การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ เงาะเป็นผลไม้เศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทย โดยมีผลผลิตรวมทั้งประเทศในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประมาณ สามแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ ต้นต่อปี ข้อมูลจากกรมการค้าภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการบริโภคเงาะจะมีของเหลือทิ้งคือเปลือกเงาะและเมล็ดเงาะเป็นจำนวนมาก โดยพบว่าในผลเงาะหนึ่งลูกเป็นเนื้อเงาะ สามสิบถึงห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมล็ดเงาะ สี่ถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ และเปลือกเงาะ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ในเมล็ดเงาะมีองค์ประกอบและคุณสมบัติพิเศษ คือมีความชื้น สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ โปรตีน สิบถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ เม็ดแป้งมีขนาดอนุภาคเฉลี่ย เก้าถึงสิบสอง ไมโครเมตร รวมถึงผู้จัดทำเล็งเห็นว่าเมล็ดเงาะมีความหยาบเมื่อนำมาขัดผิวจะเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์สครับผิว ดังนั้นทางผู้จัดทำโครงงานจึงมีความสนใจในการนำเงาะที่เหลือทิ้ง มาเพิ่มมูลค่าด้วยการทำผลิตภัณฑ์สครับผิวจากเมล็ดเงาะ
สมมุติฐานผลิตภัณฑ์สครับผิวจากเมล็ดเงาะสามารถเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวได้ ขอบเขตของโครงงานทำโครงงานเกี่ยวกับสครับเมล็ดเงาะ โดยส่วนผสมที่ใช้คือ เมล็ดเงาะอบแห้ง ขมิ้น มะขามเปียก เกลือและน้ำผึ้ง และส่วนผสมที่ใช้ในการทำสครับเมล็ดเงาะ เพื่อรับรองว่าปราศจากสารเคมีที่เป็นอันตราย เมื่อทำการผลิตตัวผลิตภัณฑ์แล้ว เราจะทำการทดลองตัวผลิตภัณฑ์กับสมาชิกในกลุ่มก่อน เพื่อสำรวจว่าผลข้างเคียงที่อันตรายหรือให้ผลอย่างไร และทำการจดบันทึกถ่ายภาพความเปลี่ยนแปลงก่อนและหลังการใช้งาน ทฤษฎีและหลักการวิธีการและขั้นตอนการทำของโครงงานวิทยาศาสตร์ ขั้นตอนการทำ หนึ่ง เตรียมเมล็ดเงาะอบแห้งแล้วนำมาบดละเอียด สอง เตรียมภาชนะสำหรับผสม นำเมล็ดเงาะอบแห้งที่บดแล้วใส่ลงไป หนึ่งร้อย กรัม และตามด้วยขมิ้น ห้าสิบห้า กรัม มะขามเปียก ยี่สิบสองจุดห้า กรัม น้ำผึ้ง สิบห้า กรัม และเกลือบริโภค ห้าสิบ กรัม เพื่อผสมเมล็ดเงาะอบแห้งที่บดแล้วให้เป็นเนื้อเดียวกัน สาม เมื่อผสมส่วนประกอบทุกอย่างเข้ากันแล้ว ให้นำสครับใส่ลงไปในภาชนะแล้วปิดฝาให้แน่น ตกแต่งด้วยสติกเกอร์
โครงงานวิทยาศาสตร์มีลักษณะโดดเด่นกว่าโครงงานวิทยาศาสตร์อื่นที่เคยมีอย่างไร เม็ดเงาะเป็นสิ่งที่เหลือทิ้งจากการบริโภคของมนุษย์ เราจึงเล็งเห็นว่าเม็ดเงาะสามารถนำมาทำให้เกิดประโยชน์ได้โดยการนำมาทำสครับ เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิว เพราะในเม็ดเงาะมีเม็ดแป้งที่ทำให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว และช่วยบำรุงผิวได้อีก แนวความคิดที่สามารถต่อยอดได้จากโครงงานวิทยาศาสตร์นี้ เพิ่มมูลค่าทางเกษตรให้กับเกษตรกรที่ปลูกเงาะ สามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์จากเงาะในแวดวงเวชสำอางได้ครับ ขอบคุณครับ